สวัสดีครับ ผมกล้าดำรงศักดิ์ทองธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้รถ Honda Civic FC คันนี้ครับ โดยโช้คเดิมอะครับ มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วมันจะเป็นก้านที่มันจะค่อนข้างที่จะเล็ก ขนของอะไรนิดหน่อยมันก็จะยวบ ตอนนี้ผมเลือกใช้ TOKICO ตัว Standard Series ทำไมถึงชอบ TOKICO ล่ะครับ ก็ประสิทธิภาพเรียกได้ว่าดีมากเลย คือยกระดับขึ้นมา มากจากโช้คตัวเดิมที่ติดรถมา คือเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเวลาการขับขี่ของเราเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้น เวลาเราขับด้วยความเร็ว หรือว่าเข้าโค้งประสิทธิภาพนี่จะทำให้รู้สึกว่าเราปลอดภัย และนิ่ม หนึบเกาะถนนยิ่งขึ้นครับผมใช่ ก็โช้คตัวนี้ผมใช้เข้ามาจะเข้าปีที่ 3 แล้วครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันยังเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยคือประสิทธิภาพเขาจะไม่ลดลงเลยนะฮะคือยัง ค่อนข้างที่จะ ดีสำหรับผมเลยใช่ครับผมเลยเลือกยี่ห้อนี้ครับ TOKICO ครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนที่เลือกโช้ค TOKICO